ครับก็สวัสดีตอนสายๆครับผมสุผู้สุคนครับ มื้อนี้พามาหาแหนงหน่อไม้ไปแกงพี่น้องครับบ่รู้ว่ามีบ่มีพี่น้องผมเห็นมัน กำลังโป่งใบนี่ น่าสิมีแหนงนะผมคิดว่า ก็เลยลองมาหาเบิ่งครับผม เบิ่งมานี่ก็บ่ค่อยมีดอก มีแต่ใบครับผม ฝนบ่ตกใส่ นี่นี่นี่ ผมหาแหนงแบบนี้ครับผม นี่แหนงนึง อ้าวคือเหนียวแท้ นี่ครับ แหนงบ่ใหญ่ดอก แหนงน้อยๆ เก็บไปก่อน นี่ครับ หน่อไม้หนาแล้งพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินแบบนี้ครับ นึงอยู่ไหน สองไหน นี่ครับ ไฟไหม้ครับมองนี่ บ่มี อันนี้ก็สิเป็น หน่อไม้ไร่ครับผมหรือว่าหน่อไม้ไข่ ที่มีขนขน เพิ่นตัดเพิ่นเผานะ อาจจะเป็นไร่ส่วนตัวครับผม อาจจะบ่อยู่ในป่านะ บ่ค่อยมีหน่อ มีหยังบ่ล่ะนี่ หน่อน้อยแท้ นี่สองแหนง เอาหาเบิ่งเรื่อยๆครับผมมันบ่ค่อย มีเท่าใดดอก มันมีแต่ใบ ถ้าฝนตกนี่มีมีอยู่แหนงอันนี้มันมันแรงอยู่ครับ ก่อนก็มีแต่ใบ เอาแหนงสูงๆนี่ก่อน นี่ ปอกได้อยู่ดอก แหนง แหนงน้อยมันดอกครับ คือบ่มีแขนง บ่มีครับผม <laughs> บ่ค่อยมีดอกครับขะแหนง แต่ ขะแหนงน้อยมันแหละ อืม ได้แกง ถ้วยน้อยๆก็เอาดอกนะ แขนงน้อยครับ แห้งแล้งแห้งแล้ง <laughs> แห้งแล้งก็หากินแบบนี้ครับผม แต่ว่าแซ่บเด้อล่ะโดนๆแกงก็ได้ อืม โอ้แม่น โอ้ ดูดิ พอแล้วครับ งามแดดแหนงนี่ นี่ครับผม แบบนี้จะ สี่ห้าหางก็ ตื้มไปก็ได้แกงแล้วนะมีอีกบ่ มีแหนงเดียว <coughs> ยาวหมดแล้วครับ สองสามแหนง มีไหนบ่ล่ะ <laughs> แหนงน้อยโพด คือบ่มีแหนงใหญ่ อืมอันนี้ก็น้อยโพด มีแต่แหนงซ้ำนี่ครับฝนบ่ตก น้อยโพด แหนงหนึ่ง โอ้ย มันคือแข็ง โอ้ บ่ได้แล้วครับแหนงนี่แข็ง แข็งเสย นี่ แบบนี้ก็เอารถครับตึมๆกันไป แหนงซ้ำนี่กับไข่แดงครับ <laughs> เนี่ย มีแหนงเดียว แหนงหนึ่ง เดี๋ยวตรงคอมันนี่ครับ คอมันจักหน่อย โอ้แหนงหนึ่ง สำนีก็ยังพอวานเนาะครับเนาะ <laughs> นี่ หน้าแรง หากินขะแหนง แหนงนี่ แหนงสั่น เบิดครับ หายาก เอาลองหาไปเรื่อยๆครับผม นี่เด้ ได้อยู่ ก็มีแหนงเดียว คอรอ <laughs> บ่มี แหนงยาว ปอกได้อยู่ครับ เอารถครับ แหนงน้อยๆก็ได้ ได้ปะ แหนงหน่อย เอ้าคือสิเบิดพี่น้องครับผม สิได้ซ้ำนี่แหละ บ่ค่อยมี เก็บเก็บเล็มๆครับผมเดี๋ยวก็ได้แกง สองยอด นี่ถ้าฝนตกใส่นี่ นามีครับผมแต่ว่ามันบ่ทันได้ บ่ทันได้น้ำฝนครับเพิ่นกำลังเผาไป อันนี้บ่แม่นป่าครับผมน่าสิเป็น ไร่ครับผมเป็นไร่แล้วก็มีเจ้าของเนาะคิดเบิ่งนะ เดี๋ยวนี้ อ่ะครับผมอากาศร้อนก็คือสิพอส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับมันบ่ทันได้มีแขนงหลายปานใดเนาะก็พอได้เก็บพอได้แกงน้อยๆนี่แหละพี่น้องครับผม เดี๋ยวย่างออกไปก่อน นี่ครับแนวใด ได้แกงอยู่น้อยนึงถุงก็ขาด <laughs> ถุงขาดแล้ว นี่ครับผม แหนงหน่อไม้ บ่ทันได้ยอดไอ้บ่ทันได้แขนงหลายปานใดครับ แขนงน้อยๆแขนงตา นี่ คิดว่าคือสิได้ถ้วยหนึงอยู่เดี๋ยวหาอย่างอื่นแกงใส่พร้อมกันสิได้หลายเติบอยู่พี่น้องครับผม หาอยู่หากินกันไปครับผม ตามแห้งแล้งตามฤดูแล้งนี่แหละ นี่ อ่ะ ผม จะปอกเบิ่งปอกกะคือสิบ่ได้หลายดอกหน่อไม้ช่วงนี้มันแข็ง บ่ทันอ่อนปานใด ของคอนี่ก็ปอกเอา อ่ะพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลงให้เบิ่งเป็นคลิปสั้นๆครับ หาอยู่หากินทางใดก็ฝากติดตามครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ พอได้อยู่ดอก